สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนางไม้ไผ่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถาง Anthurium Magnificum ต้นนี้นะคะ เพื่อจะเก็บไว้ตั้งแม่หลังจากการที่น้องเขามีอาการรากเน่าแล้วก็โคนเน่ามานะคะ ต้นใหม่ก็ไป ชำใส่กระถางใส่เพื่อให้เห็นราก แล้วพอทีเนี้ยรู้สึกว่า รากก็เยอะแล้วนะ แต่ทำไมใบใหม่มันไม่มานะคะ เราก็เลยว่าจะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย เพราะว่าต้นใหม่ใช้วัสดุปลูกที่มันชิ้นใหญ่มาก อาจจะได้รับน้ำไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยไม่ยอมออกใบใหม่สักที กระถางที่เราจะเปลี่ยนใหม่วันนี้ต้นใหม่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จะพยายามใส่วัสดุปลูกไม่เต็มกระถางนะคะ เพื่อที่จะลดโอกาสการได้รับปริมาณน้ำมากเกินจำเป็นนะคะ แล้วก็จะเกิดรากเน่าอีก วัสดุปลูกที่เราจะใช้ในวันนี้ต้นใหม่จะเลือกเป็นวัสดุปลูกที่มีความหยาบนะคะ มีอะไรบ้างก็เปลือกสนไซส์ใหญ่ พองๆไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ หินภูเขาไฟไซส์ใหญ่ ถ่านนะคะ แล้วก็มีโฟม มีหินภูเขาไฟ ดินคานูมา ดินซัตซูมา อะไรพวกนี้ค่ะ ทุกอย่างเลยที่ต้นใหม่เคยซื้อมาแล้วมันมีไซส์ใหญ่เนี่ย ต้นใหม่ก็จะมา ใช้สำหรับการตั้งแม่ของแมกนิฟิคัมในครั้งนี้นะคะ แล้วปุ๋ยเราก็จะใช้เป็นแมคคัม HB101 กรานู และที่ขาดไม่ได้เลยก็ปุ๋ยไฮโปเนกเมกะดุมนั่นเองค่ะ เป็น 3 ปุ๋ยที่ใช้อยู่ณปัจจุบันและใช้บ่อยณตอนนี้นะคะ เนื่องจากรูกระถางมันมีความใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้ต้นใหม่จะเอา หินภูเขาไฟไปอุดไว้หน่อยละกัน เอาโฟมละกัน เดี๋ยวนะ พยายามเอาโฟมกับ หินภูเขาไฟใส่ไปก่อน มันจะได้ไม่รั่วออกมานะคะ พอใส่ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ต้นไผ่ก็จะ กระเทาะ ใส่น้องลงไปเลย วางลงไป อันนี้มัน ดอกเก่า วางลงไปเรียบร้อย แล้วก็ตักวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยไปก่อนรอบหนึ่ง เสร็จแล้วใส่ปุ๋ยแมคคัมนะคะ เพราะว่าแมคคัมตัวนี้เนี่ยมันจะออก ฤทธิ์หรือว่าทำงานก็ต่อเมื่อรากไปโดนปุ๋ย เราก็ใส่ไปเลย ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมวัสดุปลูกอีก โอ้เติมไปเติมมาเกือบจะเต็มกระถางเลยนะคะเนี่ย <laughs> พอเราเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีความหนาและต้นไม้ก็จะเติมเป็น HB101 กรานูเพราะมันเม็ดเล็กมาก วัสดุปลูกเราใหญ่มาหือมานะคะ มันก็อาจจะร่วงลงไปได้ ก็เลยต้องโรยเป็น top up ข้างบน ไฮโปเนกเมกะดุม ขอดูก่อนนะคะว่า 8 นิ้ว 4 เม็ดทุกๆ 2 เดือน 10 นิ้ว 6 เม็ด อันนี้กี่นิ้วเนี่ย อันนี้น่าจะ 10 เราก็ใส่แค่ 2 พอละกันค่ะ เพราะว่าอันเก่าก็เหมือนจะใส่ไปแล้ว 2 สมมุติว่าเขาบอกว่า 8 นิ้วใส่ 4 เม็ด 2 เดือนใช่ไหมต้นไม้ก็จะ 8 นิ้ว 2 เม็ด 1 เดือน แล้วก็ 2 เม็ด 1 เดือน 2 เม็ด 1 เดือน เพื่อที่จะมีความสม่ำเสมอกว่านะคะ ของการได้รับปุ๋ย เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนกระถาง Anthurium Magnificum นะคะ เก็บเอาไว้ตั้งแม่พันธุ์ในอนาคตนะคะ ตอนนี้ต้องให้มี IG นางไม้ไผ่ต้นไม้ไม้ใบเพจ Facebook อันใหม่ เพราะว่าอันเก่าโดนแบนไปนะคะ แล้วก็ TikTok 3 ช่องทางสามารถไปติดตามกันได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บาย